ศรีสัชนาลัยมีพัฒนาการมาแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลาย สองพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ปีมาแล้ว โดยปรากฏตัวชื่อน้ำมันเมืองสุโขทัยที่เป็นราชธานี โดยปรากฏชื่อควบคู่ไปกับเมืองสุโขทัยที่เป็นราชธานี สันนิษฐานว่าเมืองศรีสัชนาลัยมีความสำคัญในฐานะแหล่งผลิตเครื่องสังคโลกในสมัยสุโขทัยต่อเนื่องถึงสมัยอยุธยา หลักฐานจากแหล่งเรือจมในอ่าวไทย พบเครื่องสังคโลกจากเมืองศรีสัชนาลัย เป็นหลักฐานยืนยันถึงความสำคัญของเครื่องถ้วยประเภทนี้ในการค้าระหว่างสุโขทัยและภูมิภาคโพ้นทะเลเมื่อครั้งอดีต เมืองศรีสัชนาลัยเป็นเมืองที่ปกครองโดยเชื้อพระวงศ์ชั้นสูงในสมัยสุโขทัย ก่อนจะถูกยึดครองโดยรัฐต่างๆที่เข้มแข็งกว่าในเวลาต่อมาเช่นล้านนา เรียกเมืองนี้ว่าเชียงชื่น และกรุงศรีอยุธยาเรียกเมืองนี้ว่า สวรรคโลก แต่หลังจากเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่หนึ่งในพศสองพันหนึ่งร้อยสิบสอง อุตสาหกรรมการผลิตเครื่องสังคโลกที่เมืองศรีสัชนาลัยได้หมดความสำคัญลง ส่งผลให้ฐานะของเมืองศรีสัชนาลัยลดลงเป็นเพียงหัวเมืองชั้นโท จนกระทั่งเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองในพศสองพันสามร้อยสิบ เมืองศรีสัชนาลัยจึงถูกทิ้งร้างไปโดยสิ้นเชิง ผู้คนได้อพยพไปตั้งบ้านเรือนอยู่บริเวณบ้านวังไม้ขอน อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัยในปัจจุบัน ภายในเมืองศรีสัชนาลัยพบโบราณสถานราว สองร้อยเจ็ดสิบแปด แห่งอาทิ วัดช้างล้อม วัดเจดีย์เจ็ดแถว วัดนางพญา วัดพระศรีรัตนมหาธาตุเฉลียงกลุ่มเตาเผาสังคโลกเป็นต้น กรมศิลปากรได้บูรณะโบราณสถานเมืองศรีสัชนาลัย นับแต่พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก และได้นำเสนอโครงการอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ ห้า พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ส่งผลให้มีการบูรณะโบราณสถานต่างๆอย่างต่อเนื่อง วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยอย่างเป็นทางการ อสท ชวนทุกคนมาชื่นชมความงดงามของอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย ที่นี่เหมาะกับคนที่สนใจเรื่องราวประวัติศาสตร์ โบราณสถาน สถาปัตยกรรม และประติมากรรมอันทรงคุณค่า มาชื่นชมความงดงาม ความยิ่งใหญ่ของอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย ด้วยตาของตัวเอง ว่าเมืองที่องค์การยูเนสโก ยกย่องให้เป็นมรดกโลกจะสวยงามขนาดไหนกันนะครับ